โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานแบบ Grand Touring Set หล่อๆ เท่ๆ แบบเข้ากันสุดๆ นี่เลย เป็น Grand Touring Set อีกหนึ่งเซตที่เราภูมิใจนำเสนอเหลือเกิน เซตนี้นะครับเป็นเซต ของเจ้า V-STROM 1050DE ใหม่ล่าสุดจากศูนย์บริการปี 2025 ครับนี่ฮะ V-STROM 1050DE เรียกว่าเท่ๆ แบบนี้เลย นี่ ครบครบ เอาไปเตรียมตัวขับขี่ท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทย นี่ อ้าวคันนี้นะครับเจ้าของเนี่ยเป็นหนุ่มใหญ่จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ที่หลงรักความเป็นไทยแล้วก็ชอบท่องเที่ยวโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย และแผนของเขาก็คือจะขี่ท่องเที่ยวทั่วไทย ด้วยเจ้า V-STROM คันนี้นั่นเอง เอาละครับสำหรับคันนี้นะเราจัดใส่อะไรเข้าไปบ้างไล่เรียงกันอย่างละเอียดหน่อยนะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะ คือV-STROM คันนี้เนี่ยออกจากศูนย์ซูซูกิมาเนี่ยทั้งศูนย์ซูซูกิจะให้ Crash Bar นะครับเป็น Engine Guard ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับให้มาด้วยแล้วก็อกล่างตัวนี้นะครับมาจากศูนย์เลยนะแต่ยังไม่มี Fairing Crash Bar นะครับยังไม่มี Fairing Crash Bar ในส่วนของบน เพราะฉะนั้นยังไม่มีก็จัดให้ตามคำร้องเลยนะครับชุด Crash Bar Fairing ตัวนี้นะครับเป็นชุด Crash Bar ของ Panther เราทำให้ตรงรุ่น นะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับเราพยายามล้อดีไซน์และให้มันเข้ากับชุดล่างด้วยนั่นเองนะครับจึงออกแบบมาเป็นทรง Special Special แบบนี้นี่ฮะ โอเคเป็นงานของ Panther นะครับและเมื่อมี Crash Bar แล้วนะครับเราสามารถที่จะยึดนะครับตัว clamp อลูมิเนียมเพื่อที่จะยึดสปอตไลท์ได้แบบนี้เลยนะครับสปอตไลท์ที่ลูกค้าเลือกนะครับคันนี้นะครับเลือกเป็นแบบมินิมอลมินิมอลก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเติมอีกทีในภายหลังแน่นอนนะครับเอาไปแบบมินิมอลก่อนตัวนี้เป็น DENALI DM นะครับซึ่งเป็นไฟที่เล็กที่สุดที่ DENALI ทำให้กับมอเตอร์ไซค์ นี่ฮะ DENALI DM นะครับเป็น ชุดไฟที่ สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับตัว Easy Can หรือ Switch DENALI Dial Dim นะฮะตัวนี้ครับ ตัวสวิตช์ของเขา ตัว Switch Control ตัวนี้นะครับตัว Switch Control ตัวนี้เป็น DENALI Dial Dim เนี่ยสามารถที่จะควบคุม ไฟได้ 2 ชุดด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้เราติดเป็น 1 ชุดแล้วเดี๋ยวอนาคตมาเติมอีกชุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราดูระบบไฟทีเดียวเลยนะครับด้านล่างตัวนี้ครับ ติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวชุดไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับตัวชุดไฟเลี้ยวไฟหรี่ตัวนี้นะครับเป็นของ DENALI รุ่นนี้เป็นรุ่น T3 นะครับสำหรับคันนี้วิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับเป็น DENALI เขาจะเป็นทรงบาร์ยาวแบบนี้นะครับมี LED 3 เมตรด้วยกันนะครับในส่วนของการติดตั้งจำเป็นที่จะต้องเจาะชุดสีนะครับแล้วก็เจาะ1รูเพื่อให้ร้อยสายได้นั่นเองนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเห็นชัดเจนที่สุด แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ลูกค้าโอเค และอยากให้ติดตั้งบริเวณนี้นั่นเองนะฮะ DENALI T3 โอเค อ่ะป้ายนี้นะครับ มองเห็นไหมกล้องนะครับ ชุดกล้องตัวนี้นะครับเป็นชุดกล้องของ CHIGEE นะครับ AI05 Lite นะครับมาพร้อมจอ GPS นำทาง CarPlay นะครับตัวกล้องหน้าของ V-STROM เราจะติดให้บริเวณนี้ถือว่ามุมมองดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่สั่นสะเทือนมากจนเกินไปนะนี่ฮะ โอเคอ่ะไล่มาทางด้านนี้ครับ อ่ะดูของในส่วนของตัว ไฟชุดหน้าแล้วดูไฟชุดหลัง นะครับตัวไฟชุดหลังก็ต้องมีเช่นกันนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็แสงสว่างในการที่เราขับขี่โดยเฉพาะเรื่องของ สัญญาณไฟเลี้ยวนะครับตัวชุดนี้ก็เป็น DENALI T3 อีกเซตหนึ่งนะครับที่สั่งซื้อพร้อมกับตัว bracket นะครับนี่ฮะ DENALI T3 ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกนะครับในตัวเดียวกันเลยนี่ของ DENALI เขา นะครับ ถ้ามี CAN bus หรือมี Easy CAN นะครับสามารถต่อตรงได้เลยนะครับแล้วก็โปรแกรมเขาได้นะครับแต่คันนี้เราต่อแบบ manual นะเพื่อนนะอ่ะติดตั้งจำเป็นที่ต้องวัดระยะตอนนี้เรากะระยะด้วยกรอบป้ายทะเบียนเนื่องจากรถนี้เป็นคันใหม่นะครับกรอบป้ายทะเบียนเราจะใช้กรอบป้ายทะเบียนอลูมิเนียม CNC สวยๆพรีเมียมพรีเมียมของ biker เขาแบบนี้เลย โอเคดูด้านหน้าก่อนครับเรื่องระบบไฟ <coughs> นะครับปึ๊บ อย่างที่บอกว่าคันนี้นะครับติดตั้งชุดจอ CHIGEE AI05 Lite เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอติดตั้งก็จะเป็นบริเวณนี้นั่นเองนี่ฮะ ลงตัวนะครับแล้วก็มองง่ายมุมมองนี้นะครับเป็นมุมมองที่ Suzuki แนะนำเลยทีเดียวเนื่องจากว่าทาง Suzuki เนี่ยจะมีบาร์เป็นบาร์ GPS มาให้แล้วตัวนี้เป็น built-in มาจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับจอ GPS CHIGEE AI05 Lite ตัวนี้นะครับก็ติดตั้งแล้วหน้าจอเขาก็จะประมาณนี้สามารถซื้อแก๊ปเพิ่มได้สามารถซื้อซิลิโคนครอบหน้าจอเพื่อปิดบังเวลาที่เราจอดได้เช่นกันนะครับนี่คือหน้าจอมาตรฐานหน้าจอหลักใช้คำว่าหน้าจอหลักนะครับเราสามารถที่จะกดทัชสกรีนที่ตัวหน้าจอได้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มแรกก่อนปุ๊บนะครับมันก็จะพยายามที่จะดึงสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นไปโชว์หน้าจอนะครับ แล้วก็จะเป็น GPS นำทางไปในตัวนั่นเองวิดีโอครับนี่เป็นกล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมลองชุด เดี๋ยวกล้องหน้านะครับนี่ฮะ กล้องหน้านะครับเปลี่ยนกล้องหลังครับ นี่กล้องหลังครับ โอเคกล้องหน้ากล้องหลัง เรียบร้อยแล้วก็หน้าจออีกแบบหนึ่งในการนำทาง นะครับ เซ็นเซอร์วัดกำลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะตอนนี้หน้าอยู่ที่ 35 หลัง40นะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆได้นะครับเปลี่ยนภาษาได้นะครับในส่วนของตัว รีโมทคันนี้เพิ่มเติมนะครับรีโมทเพื่อที่จะ control ในส่วนของตัวหน้าจอCHIGEE นะครับเราเพียงแต่กดติดตั้งรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับเราเพียงแต่กดปุ่มซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมด หน้าจอนะครับมองเห็นไหมมองเห็นหน้าจอนะโอเคผมกดวนมันจะเป็นลักษณะโหมดวนนะเพื่อนนะ โหมดวน นะครับ กดหนึ่งครั้งวนไปหนึ่งหน้ากดหนึ่งครั้งวนไปหนึ่งหน้า นี่ครับ โอเคสิ่งสำคัญและที่เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบนะในส่วนของตัวรีโมทตัวนี้นะครับเวลาที่เราขับขี่ไปแล้วบังเอิญว่าวิวตัวนั้นสวยเหลือเกินแล้วเราอยากบันทึกภาพนั้นไว้แบบเฉพาะนะครับโดยที่ไม่อยากไปให้ตัวเครื่องเนี่ยมันลบทับนะครับ เราเลื่อนหน้าจอมาอยู่ที่โหมดของกล้อง นะครับแล้วก็พออยู่ที่หน้าโหมดของกล้องเนี่ยนะครับเรากดปุ่มกลางครับ นะไฟล์วิดีโอ1นาทีนี้เขาจะล็อกไว้เก็บไว้ต่างหากจะไม่มีการลบทับแต่อย่างใดจนกว่าเราจะเข้าไปลบด้วยตัวเราเองในแอปพลิเคชันนะครับถ้าผมกดนะโหมดกล้องเหมือนเดิมนะครับถ้าผมกดปุ่มขวาสุด นะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือไฟล์ภาพนะครับเขาจะบันทึกภาพนี้ไว้หน้าและหลังพร้อมกันเลยนะเก็บไว้ที่อีกโฟลเดอร์หนึ่งโดยไม่มีการลบทับแต่อย่างใดนี่นะครับฟังก์ชันนี้ดีมากๆนะครับโอเคเปลี่ยนโหมดครับ แล้วก็แน่นอนนะครับก็สามารถที่จะรับสายวางสายได้นะครับเวลาที่มีโทรศัพท์เข้ามามันจะขึ้นที่หน้าจอแล้วเราสามารถที่กดรีโมทตรงนี้ได้นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราสามารถ control CHIGEE ได้ก็คือบริเวณด้านบน นะครับสามารถที่จะกดปุ่มก็จะมีปุ่มให้ถ้าเราไม่ต้องการให้หน้าจอของเราเป็นรอยนิ้วมือนี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียวอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูฟังก์ชันของไฟกันดีกว่านะครับผมปิดก่อน นะครับปิดก่อน นี่คือการปิดไฟ DENALI Dial Beam นะครับก็เราติดตั้งให้บริเวณนี้เพื่อให้ใช้นิ้วโป้ง ทำงานกับตัว DENALI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยการใช้นิ้วโป้งนะครับแล้วก็ง่ายต่อการเข้าถึงนะครับกดปุ่มหนึ่งครั้งครับเราจะได้ circuit น้ำเงินขึ้นมาเป็น circuit ที่1ก็แล้วกันนะครับดูด้านหน้าครับ เนื่องจากว่าคันนี้เราติดตั้งแค่ชุดเดียวนะครับ ก็จะใช้แค่จุดเดียว ผมหมุนเราสามารถที่จะเพิ่มแสงลดแสงได้แบบนี้ เพิ่ม 100% อยู่ตรงนี้ นะครับผมกด นะครับ ตอนนี้เป็น circuit ที่1นะครับแสงสีน้ำเงินนะโอเคผมต้องการ control ไฟชุดที่2ถ้ามีแต่คันนี้ไม่มีนะเราก็แค่ double click ครับ1 2 double click เร็วๆ1 2มันก็จะมา circuit สีเขียวซึ่งเป็น circuit ที่2สำหรับ control ไฟชุดที่2นั่นเอง สมมติว่าผมต้องการปิดไฟชุดที่2นะครับผมแค่กดค้าง ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด circuit 2นะครับผมกดค้างจนไฟสีเขียวดับไป เรียบร้อยครับนี่นะครับอ่ะตอนนี้นะครับ circuit ที่1เนี่ยซึ่งมีไฟอยู่1ผมเปิดอยู่ที่ประมาณ 30% โอเคดูด้านหน้าครับ ไฟชุดนี้นะครับ เราต่อเข้ากับไฟพาร์ทของรถโดยตรงนะครับซูซูกิก็เรียกว่ามีเขาเรียกมีตำแหน่งให้เชื่อมต่อไฟพาร์ทอยู่นะครับ เราสามารถที่จะฟาสไฟได้นะครับ พร้อมกับไฟรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟสูงทำงานได้แบบนี้ นี่ครับ ปึ้ง ไฟเลี้ยวครับ พอเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ T3 ทำงานนี่คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ก็คือเปิดไฟเลี้ยวแล้ว มีไฟเลี้ยวที่โช้คด้วยนี่ฮะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นี่ครับ โอเค ถัดมาดูด้านหลังดูด้านหลัง นะครับนี่ฮะ ไฟเลี้ยวขวาครับทำงาน ไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคไฟหรี่ทำงานไฟเลี้ยวทำงานเรียบร้อย ปึ้ง นะครับไปนั้นออกเดินทางได้สวยหรูดูดีมีชาติตระกูลและมีความปลอดภัยนั่นเองสำหรับการวางสายคันนี้นะครับ เราเก็บงานให้แบบเนียบๆนะครับ ชุดกล่อง control เป็น power hub เราใส่ให้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดินสายเก็บสายเข้าแพเก็บงานให้เรียบร้อยอย่างดีพาดมาที่ถังน้ำมัน เพราะว่าตัว Suzuki V-STROM ก็จะมีพื้นที่ให้เราสามารถที่เก็บสายบริเวณนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันอีกหนึ่งรุ่นที่เรามีความสนุกเหลือเกินในการเก็บงานนะครับ แล้วก็สามารถที่ทำให้ออกมาเรียบร้อยได้นะครับโอเคสำหรับพระเอกในงานในวันนี้นะครับ พระเอกของงานในวันนี้ก็คือเจ้าชุดกล่อง 3 ใบจาก SHAD เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ SHAD เขาเลยนะครับ 3 ใบนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยชุดข้างก่อนนะครับ ชุดข้างเป็น SHAD HS 38X HS 38X เป็นระบบ P4 4P System Lock นะครับ ตัว 38X ตัวนี้เนี่ยเมื่อมีคำว่า X ในความหมายของ SHAD เขาก็คือสามารถที่จะปรับ นะครับ ปรับความหนาใช้คำว่าความหนาความกว้างภายใน ปรับเข้าออกนะครับได้นั่นเองนะครับ นี่ฮะ สวยงามลงตัวเลยทีเดียว ติดตั้งอยู่บน rack ท้าย นะครับนี่ฮะติดตั้งอยู่บน rack ท้าย rack ข้างตรงรุ่นนะครับ ชุด rack ท้ายเป็นงานของ Panther นะครับ มีค้ำหลังกันโคลงค้ำหลังกันสั่นให้เรียบร้อยนะครับ ตัว rack ข้าง Heavy Duty จาก Panther แบบนี้เลย อ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับ SHAD 38X ตัวนี้เนี่ยเขามีความพิเศษก็คือสามารถที่จะยืดเพื่อเพิ่มปริมาตรนะครับ แต่อย่าลืม <laughs> สิ่งที่ต้องย้ำเลยคืออย่าลืมว่าเราเพิ่มปริมาตรแล้วเรายืดออกมาแล้ว มันกว้างขึ้นนั้นด้วยนะ มันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังนิดนึงครับอ่ะดูด้วยตาเลยอ่ะโอเคนะครับ ฝั่งซ้ายยังไม่ได้ยืด นะครับ ฝั่งขวายืดออกมาแล้ว มองเห็นชัดไหมชัดนะเนี่ยความห่างของเขาตามขนาดแตกต่างของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรามาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งยังไม่ได้ยืดก่อน วิธีการยืดนะครับ วิธีการดึงออกปลดล็อกครับ นะครับไขกุญแจแล้วปลดล็อกกดปุ่ม มือจับจะเด้งขึ้นมานะครับกดสลักครับปึ้ง นี่ฮะกดสลักฝาจะเป็นลักษณะการเปิดข้าง นะครับเป็นลักษณะการเปิดข้างโอเคตาข่ายนะครับการหล่นการของหล่นตัวนี้จะให้มาด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยเวลาเราจะทำการยืดหรือดึงออกมาเพิ่มขนาดนะครับก็ทำ3ขั้นตอนครับ1ปลดสลัก safety ตัวนี้2ปลดสลักสีแดงด้านข้าง ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเมื่อปลดเสร็จแล้วนะครับ ดึงออกมาเลยปึ๊บนี่ฮะก็จะได้แบบนี้นี่เองวิธีการยืดของเขา เดี๋ยวผมลองยืดแล้วผมลองไอ้นี่ดูก่อนนะครับใช้งานปึ๊บ อ๋ออย่าลืม เก็บสลัก โอเค นะครับตอนเราเก็บนะครับ ปึ๊บยืดออกมาแล้วนะครับกดล็อกแล้วเก็บตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อย่าลืมเก็บบานพับ สลัก ด้านในนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นั้นเพื่อนขยับนิดนึงนะครับขยับให้เจอล็อกของมันนะครับเมื่อล็อกได้แบบสนิทแบบนี้แล้วก็ปิดฝาครับ เก็บล็อกแล้วก็อย่าลืมล็อกตรงนี้ตลอดเวลาอ่ะทีนี้เมื่อยืดออกมาแล้วเนี่ยนะครับอย่างฝั่งนี้นะครับ ยืดออกมาทำไมนี่ฮะ ยืดออกมาแล้วสามารถที่ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบแบบเต็มๆแบบนี้เลย ปึ๊บ เก็บแล้วก็ออกเดินทางโอเคอ่ะทีนี้ ในส่วนของตัวบนนะครับชุดบนก็คือใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละนะครับไขกุญแจ ปลดล็อกครับ กดสลักโอเคปลดล็อกครับ ดึงนะครับ SHAD SH58X นะครับสามารถที่ใส่หมวกกันน็อก2ใบได้แบบนี้เลยแล้วก็ในความที่เขาเป็น X นะครับก็คือสามารถที่จะปรับเพิ่มความสูงลดความสูงได้นี่แบบนี้ครับ ปึ้ง จับไว้หน่อยปึ๊บ นะครับกดล็อก แล้วก็ลดลงนี่แบบนี้ ดูด้านข้างดูด้านข้างนี่คือความสูง ในปริมาตร46 ลิตรนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปรับขึ้นมา ชึบ ระดับที่2ระดับที่2ตัวระดับที่2เนี่ยมาดูด้านใน นะครับ ระดับที่2เขาจะอยู่ประมาณนี้นี่ ตัวสลักของเขามันจะเป็นเดือยสลักอยู่ตัวหนึ่ง นะครับเดือยสลักเราเลื่อนขึ้นมาให้อยู่ตรงกลางแล้วกดชุดล็อกเข้าไปล็อกเขานี่คือระดับที่2ครับ ดูด้านข้าง นะครับ ส่วนระดับที่3คือสูงสุดซึ่งผมชอบเพราะว่ามันทรงมันสวยดีนะครับยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสุดเลย ปึ๊บ แล้วล็อก นะครับตำแหน่งที่เราล็อกเนี่ยคือให้ชุด เดือยสลักตัวเนี้ยนะครับมันเกยแล้วมันอยู่ข้างบนของตัวชุดล็อกสีแดง แบบนี้เลย ปิดฝา กรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับไขกุญแจปลดล็อกครับ นะครับปึ๊บ แล้วก็ ต้องมั่นใจว่าเราปิดฝาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถือแบบนี้หิ้ว ตัว SHAD SH58X นะครับ จะให้มากับถาดที่เป็นถาดไซส์ XL แบบนี้เลย นี่ครับ ถาดจะเป็นไซส์ XL แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขี่โดยไม่มีกล่องบนดูด้านข้างไกลๆ นะครับ ขี่โดยไม่มีกล่องบน ก็จะเป็นประมาณนี้ทรงนี้นะครับ นี่เลยดูรอบๆเลย ดูรอบๆไป โอเคขนาดความกว้างหลายคนมีคำถามนะครับว่าขนาดความกว้างของเขาถ้าเรายืดกล่องออกหมดนะครับ ยืดกล่องออกหมดเนี่ยปึ๊บ ให้ดู จะอยู่ที่110เซน นั่นเพื่อนนะ110เซนนี่คือเรายืดออกหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องดูกะระยะนะครับว่าระยะของแฮนด์ วิธีกะระยะที่เราแนะนำนะครับ วิธีกะระยะที่เราแนะนำ นี่นะครับจะสังเกตว่าฝ่ามือเนี่ย นะครับ จากปลายแฮนด์ออกไปเวลาวัดระยะเราอาจจะใช้วิธีการวัดระยะประมาณ1ฝ่ามือประมาณนี้ ถ้า1ฝ่ามือนี้ผ่าน นะครับแสดงว่าระยะกล่องข้างของเราผ่านแน่นอน นะอันนี้คือเผื่อแล้วนะเผื่อแล้วเนี่ยผ่านแน่นอน ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นไอเดียในการกะระยะนั่นเอง นะ โอเคถ้าเราเอาตัวกล่องออกจากตัวรถ ชึบ กล่องข้างออกจากตัวรถครับ เดี๋ยวผมหุบก่อน ชึบ ปึ้ง ปึ้งเปิด กดล็อก กดล็อก กดล็อกดันเข้าฟึบนี่ครับ ปิด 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 กดปุ่ม เปิด เดี๋ยวเอาหมวกก่อนออกก่อน ชึบ หมวกกันน็อกนะครับผมใส่เป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบแบบนี้ นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เต็มใบก็ใส่ได้ นะครับมีบลูทูธด้วย ปิด นะครับปึ๊บกดล็อก กด ล็อก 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 และล็อกนี่นะครับทีนี้ความกว้างถ้าเราเอาตัว กล่องแบบ หุบ เข้าสุดจาก110เมื่อสักครู่นี้จะเหลือประมาณ95เซน นะเพื่อนนะเหลือประมาณ95เซน ก็ถือว่า ยังเลยแฮนด์อยู่นิดนึง นะครับถือว่ายังเลยแฮนด์อยู่นิดนึงอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังยังต้องใช้ความระมัดระวังอยู่นะครับโอเคเวลาที่เราต้องเอากล่องออกจากตัวรถ นะครับ กดสลักครับ นะครับตัวชุดปลดล็อก ปึ๊บ นะครับ สลักเขาจะอยู่ด้านหน้า ไปที่คำว่า release นี่นะครับหมุนตัวชุดกุญแจมาที่ตัว release นะครับแล้วดึงสลักขึ้น แบบนี้นะครับแล้วก็ จับมือจับยก แบบนี้ครับ นี่เลย จึ๊บ เดี๋ยวเราถอดอีกข้างหนึ่ง แร็กข้าง 4P นะครับสร้างให้ด้วย PANTHER นะครับยก ปึ๊บ เดี๋ยวผมต้องดึงกุญแจขึ้นมาก่อนนี่ ปึ๊บ นี่เลยฮะ กรณีที่เราขี่แบบ เรียกว่าไม่มีกล่องนะครับชุดแร็กข้าง นะครับจะไม่เกิน crash bar ไม่เกินการ์ดแฮนด์ไม่เกินแฮนด์ อยู่ในลายนี่ฮะขี่ได้เลยนะครับใช้งานได้แบบปกติเลยดูด้านนี้ นะครับ ชุดแร็กข้างนะครับจะเป็นชุดที่เราทำ สร้างความแข็งแรงให้กับตัว แร็กท้ายด้วยนะครับ แบบนี้เลยครบเซตของเขาโอเคผมจะลองใส่กล่องบนอย่างเดียวก่อน วางครับ นะครับให้ชุด ถาดเขาเข้าล็อกแบบนี้ โอเค กดสลักครับ ปึ้งนะครับมาเก็บ นะครับแล้วก็พับนี้ลงมาล็อกนะครับ ดูด้านหน้าครับ จะเห็นว่าถ้าเราวิ่งแบบกล่องบนกล่องเดียวนะครับนี่คือมุมมองที่เราจะเห็น นะครับ และข้างไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย โอเค เราใส่กล่องข้างครับ ชึบ ใส่กล่องข้างนะครับผมใส่ข้างนี้ก่อนนะครับ ใส่ให้ตัวแง่งตัวนี้มันเข้าไปที่ล็อกตัวนี้ก่อน นะครับเปิดสลักตัวนี้ขึ้นไว้นะฮะดึงสลักตัวนี้ขึ้นไว้โอเค แล้วพอเขาเข้าแง่งแล้วนะครับมาดูด้านนี้ด้วย ชึบ เราจะดันตัวกล่องลงนะครับให้มันเข้าล็อกของเขาปึ๊บนะครับจะเข้าล็อกและเข้าเชฟของเขา นี่ฮะ เมื่อทั้งทุกอย่างเข้าที่เข้าล็อกของเขาแล้วเนี่ยเรากดสลักตัวนี้ลง เพื่อจะล็อก กดสลักตัวนี้ลงเพื่อจะล็อกปึ๊บ นะครับ ชุดกุญแจจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ปลดล็อกเพื่อที่จะดึงกล่องออกนะครับสลักตัวนี้จะลงได้ถ้า ชุดกุญแจไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนะครับสลักตัวนี้จะไม่ออก ปึ๊บเนี่ย สมมติถ้าเราหมุนกุญแจปุ๊บสลักตัวนี้ออกไม่ได้นะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนแล้วจึงล็อก ปึ๊บล็อกแล้วกดไม่ได้กดนี้ลงนะครับ กุญแจกดไม่ได้โอเค อีกด้านหนึ่ง เชฟ ใส่สลักครับ ใส่สลัก ดูด้านหน้าดูด้านหลังนะครับเมื่อเขาอยู่ในล็อกของเขาแล้วกดลง นะครับให้เขาเข้าล็อกของเขา โอเค หมุนกุญแจมาใน ตำแหน่งชึบ ปุ๊บกดสลักลง แล้ว ปุ๊บล็อกกล่อง เก็บมือจับ ออกเดินทางได้นี่เลยสำหรับเจ้ากล่อง SHAD HS38X นะครับเขาจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเขานะเพื่อนนะใส่สลับฝั่งกันไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเรียบร้อยครบชุดสนนราคาเซตนี้ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับใส่เป็น list รายการแต่ละรายการไว้ให้นะครับแล้วก็สามารถเพื่อนๆสามารถเลือกเฉพาะรายการที่ต้องการได้นะครับรวมไปถึงการทำเซตเป็นแบบ full set ว่าแต่งหล่อๆเท่ๆแบบคันนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นั่นเองขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ